ค่ะ พวกเราชมรมด้นตรีบำบัดกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วนะคะ
เย
หลังจากที่ไม่เจอกันนานเนี่ย เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าแต่ละคนไปทำอะไรมาบ้าง ขอเริ่มจากพี่ยุทธก่อนเลยค่ะ
ได้เลย เย้
ครับ
เดี๋ยวนะแทรกหน่อย ใจตรงกัน
โอเค
<laughs> เสื้อไว้
<laughs> ครับหลังจากที่ได้พาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆไปเข้า อบรมเรื่องดนตรีบำบัดที่โรงพยาบาลวชิระตอนหลังมาก็นัดกัน
ค่ะ อ
ทุกๆวันอังคารืก็จะนัดกันไปทำส้อมเสียงกันที่ในทะเลเลยนะยืนชายหาดแล้วก็
ม อืม
ปรับสมดุลกันเลยที่ชายหาด
อืม
ก็คือ
บรรยากาศดีเนาะอืม
ครับ แล้วก็ ที่สิ่งที่เราได้จากตรงนั้นเลยคือว่าเมื่อเราทำเสร็จบางคนนี่เขาจะรู้สึกสบายเลยโล่งเลย บางคนที่เขา เครียดมานอนไม่ค่อยหลับ หลังจากกลับจากการทำส้อมเสียงจากคืนนั้นเขาก็นอนหลับดีขึ้น และก็อีกเคสหนึ่งที่ว่าเป็นเคสที่เรา
อืม
จะต้องปรับหลังจากการทำส้อมเสียงก็คือเขาเป็นโรคเบาหวานพอเราตรวจปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาเป็นโรคเบาหวานแล้วก็แนะนำเรื่องอาหารเรื่องการใช้ชีวิตยังไงให้มันมีเบาหวานลดลง
อืม
มันได้ผลประโยชน์หมดเลยครับผม
อื
ครับ
มค่ะ
อ่า
โอเค ต่อไปเลยนะคะ หมอแนนล่ะคะ ไปไหนมา
สวัสดีค่ะ ก็ไปเรียนส้อมเสียงเพิ่มเติมค่อนข้างจะเป็นเชิงลึก เกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับการเรียนรู้ตัวเอง
อืม
การรู้จักตัวเอง เพื่อหาความสุขให้กับตัวเองค่ะ
อ๋อ พัฒนาตัวเองรู้จักตัวเองมาก่ขึ้น
ใช
คนสำคัญของเราคนสุดท้ายเลยนะคะ ครูแจน ไปไหนมา
อวยกันนะดู
<laughs> ก็ไปที่เดียวกันนะคะไปเรียน
ตามไป
ตามกันไป
<laughs> เป็นคอร์ส Tuning Fork 2นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเสาหลักพยากรณ์สีของจิตนะคะ คอร์สนี้ก็จะช่วยในการค้นหาตัวเอง แล้วก็เพิ่มศักยภาพของตัวเองนะคะ ค้นหาจุดบกพร่องของตัวเองว่าเราจะต้องแก้ไขตรงไหนอย่างไร แล้วก็จะทำอย่างไรนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จในทางโลก แล้วก็ในด้านต่างๆนะทางโลกทางธรรมค่ะ
สรุปว่าค้นหาตัวเองแก้ไขจุดบกพร่องนะคะ
อืม
ใช่
แต่ที่เรามาวันนี้ไม่ได้มาเล่าหรอกว่าแต่ละคนไปไหนเป้าหมายเราอยากจะชวนทุกๆคนเนี่ย ไปเจอกัน
ไปวันที่
วันที่เท่าไหร่
15 พฤศจิกา
ที่ไหน
ที่ไหนคะ รายละเอียด
โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ
<laughs> ปั๊มปั๊ม
ที่เดิมนะคะ
มีอะไรพิเศษ
โปรแกรมค่ะโปรแกรมมีอะไรบ้างเอ่ย ตอนเช้าเราทั้งวันนะเราทั้งวันนะก็คือ 8:30ทำอะไรเอ่ยลงทะเบียนใช่ไหม
ใช่ใช่ 8:30ถึงเย็นเลยค่ะ 4 โมงเย็นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมเต็มวันมีอาหารเลี้ยงนะคะ แล้วก็ที่พิเศษเลยก็คือครั้งนี้เราเอาดนตรีบำบัดมาร่วมกับธาตุกายสิทธิ์นะคะ
ธาตุกายสิทธิ์คือ
ธาตุกายสิทธิ์ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ สิ่งที่เราเคารพนับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ท่านได้มรณภาพไปแล้วก็กาย ธาตุของท่านที่ยังฝังหรือเหลือไว้ในโลกนี้นะคะ
อื
เราเรียก
ม
แล้ว
ว่าธาตุ
กระดูก
ก็พวก
กายสิทธิ์นะคะ
หรือว่าพระ
เหล็กไหลด้วยฮะ
รายละเอียดเดี๋ยวเราไปเจอกันในงาน
ธาตุ รายละเอียดเดี๋ยว
หรือว่า
ดีกว่า
เราไปเจอ
ใครมีก็
พระธาตุเหล็กไหล
กันเนาะ
เอามาได้นะพวกเหล็กไหลก็ได้
ค่ะ
ได้
ค่ะหิน
ครับ
รับรองว่าเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นและที่สำคัญที่สุดเนี่ยวิทยากรสำคัญของเราคือคุณครู ดร.ลตีนาคาเสถียรนะคะหรือเรียกกันว่าครูโอผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้จริงๆทุกครั้งที่ท่านมาเนี่ยเราก็จะได้รับความรู้ได้ต่อยอดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้ฟังเพลงได้หลายๆอย่างมานะคะแล้วเจอกับพวกเราเจอกับครูโอวันที่
ผู้เชี่ยวชาญ ได้ฟังเพลงได้นอนฟังเพลง 15 พฤศจิกาวันอาทิตย์
อ่า
ไหน
ที่
โรงพยาบาลวชิระ
โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตตึกคุณพุ่มนะคะตึกคุณพุ่ม
ชั้น
ชั้น 6
ชั้น 6 นะคะห้องประชุม
ครับ
โอเคค่ะ
ราชพฤกษ์ค่ะ เวลา 8:30 นนะคะให้เรา
ได้
อืม
เตรียมสิ่งที่จะต้องเตรียมมา
มีน้ำดื่มน้ำดื่ม
อาหารเรามีให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า น้ำแร่
น้ำดื่ม
เตรียมแค่น้ำดื่มหรือน้ำแร่มาแล้ว
เสือเสือเสือ
อืม
เสื่อโยคะหรือเสื่อนะคะท่านใดบอกว่าเสื่อโยคะไม่มีก็เป็นเสื่อธรรมดา
อยาก
เสื้อผ้าเป็นแบบเสื้อผ้าออกกำลังกายนะคะใส่
ใส่สบายสบายค่ะเพราะเราไป
สบายๆ เพราะว่าเรามานอน
นอนกันนะ <laughs> เราไปนอน
กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีนอนกับนั่งเพราะว่าเรามาผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายกันจริงๆแล้วก็มารับพลังดีๆนะคะจากดนตรี
คุณไม่ต้องทำอะไร
ครับ
จากเครื่องเสียงเครื่องดนตรีก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะเป็น Crystal Singing Bowl ทำมาจากอัญมณีหลากหลายชนิดมีฟุตเงิน
เส้น โบ ฟรุตเหล็ก ฟรุตเงิน
มีขิมนะคะขิมก็เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีแล้วก็ กองมานาล่านะคะแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆรวมมูลค่าหลายแสนเหยียบล้าน
เป็นกิจกรรมถือว่าเป็นสรุปง่ายๆคือเป็นกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจในภูเก็ตเนาะ
มีค่าใช้จ่ายนิดนึงนิดหน่อยค่ะประมาณคนละ250
โอเค
บาทแค่นั้นเองนะคะเป็นค่าห้องประชุมค่าอาหารค่าสถานที่นะคะ
ค่ะ
หรือติดตามรายละเอียดในเพจ
SoundHealingClubPhuket ได้เลยค่ะ
โอเ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะ
ค bye bye แล้วพบกัน
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
บ๊าย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บาย
ครับ
สวัสดีค่ะ